บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละเอียดกว่าธาตุ ทั้งหมด ทำทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิด ทำให้ธาตุเกิดเป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงานหยาบ เป็นไปตามธรรมที่ดึงดูดบ่อเกิด ธาตุในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ จาก ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมแต่ละธรรมดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทำให้ธาตุเกิดเป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงานหยาบ เป็นไปตามธรรม ที่ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่ออยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ทั้งหมดที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุประกอบกันเป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรา ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความรักบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม มีให้กับตัวเอง มีให้กับทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีให้ กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีให้ กับทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รับรู้ ถึง ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรา ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ว่า เรา ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพี่น้อง มีธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมีให้กับตัวเอง มีให้ซึ่งกันและกัน เป็นปกติตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้รับรู้ว่า ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษา จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็นธรรมทั้งหมด รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพี่น้อง มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธาตุ ที่เป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงานหยาบ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้าเป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกาย เป็นพื้นที่ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความรักบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน เป็นพี่น้อง ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเอง ไม่เป็นอันตราย ซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัย ตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชาตัวเอง ที่เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ถูกปรับปรุงพัฒนา เกิดเป็น ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ประจำพื้นที่ ทุกจักรวาล ให้เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ทั้งหมดที่ไม่ใช่ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นกระแสธรรมกิเลส อยู่ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโครงสร้างกทมขอให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง ให้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกายรวบรวมธาตุ ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรมกิเลส ไว้ในร่างกาย กิเลสทำให้เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ สงคราม วิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ขาดแคลนบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้รวบรวมกิเลส รวบรวมธาตุ ที่อยู่ในอำนาจของกิเลส กิเลสสร้าง เลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง มีกิเลส มีธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน มีชีวิตเป็นยังอยู่ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ ไม่เป็นศีลห้า เป็นชาวศิวิไลของกิเลส ชีวิต ป่าเถื่อนเถื่อน หมายถึงชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้บูชายัน มนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ กิเลสบังคับหลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นเดรัจฉาน วิชา เป็นมนต์ดำ เป็นบูชายัญ มนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นป่าเถื่อน ป่า ที่รับรู้หมายถึง พื้นที่ อยู่ ที่เป็นลักษณะ ของป่า มนุษย์สัตว์สิ่งของ นำส่วนที่อยู่ในป่า นำมาเป็น อาคารสถานที่ ที่เป็นหิน ปูน ไม้ ที่เอามาจากป่า ทำเป็นป่าคอนกรีต เถื่อนหมายถึงชีวิตเป็นยังอยู่ ที่นำซาก มนุษย์ สัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ป่าเถื่อนเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสก ทม ข อ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยุค หิน เป็นยุคป่าเถื่อน ยุคชาวศิวิไล ของกิเลส เป็นยุคป่าเถื่อน ยุคหิน ป่า เป็นต้นไม้ เป็นสภาพของป่า ที่มีต้นไม้ มีส่วน ของหิน ดินอากาศฟ้า ที่เป็นสภาพของป่า ยุคชาวศิวิไลของกิเลส เป็นป่าคอนกรีต ที่นำ หิน ดิน ปูน ทราย ต้นไม้ มาสร้างเป็นป่าคอนกรีต เถื่อน หมายถึงชีวิตเป็นยังอยู่ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมหลอกลวง ให้นำซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่หนาแน่นในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกาย ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อให้ เกิดการรวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส เป็นภัยธรรมชาติของกิเลสเป็นภัยพิบัติ เกิดสงครามเกิดการขาดแคลน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด เป็นโอกาสให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร